พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้ โดยประการทั้งปวงเพราะสละคืนทิฏฐิ อันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีต อันนี้คือจะใช้คำว่าปุพพันตานุทิฏฐิ และเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคต อันนี้ก็คืออปรันตานุทิฏฐินะทิฏฐิที่ปรารภขันธ์ในเบื้องปลาย สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่ เราลองดูตั้งแต่คำว่ากามสังโยชน์เนี่ย กามสังโยชน์กับกามโยคะ ก็อันเดียวกันไหม อันเดียวกันเพราะว่าโยคะก็คือเครื่องผูกนะสังโยชน์ก็คือเครื่องผูกนะกามโยคะยุตโตยุตโตคือประกอบพร้อมนะด้วยเครื่องผูกในกามนะ กามสังโยชน์ก็คือเครื่องผูกในกามเหมือนกันกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเครื่องผูกในกามมีกี่ระดับก็คือกามวิตก3ระดับนะ ดังนั้นกามวิตกจะมีกามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะ ดังนั้นตัวกามธาตุก็เป็นเครื่องผูกกามสัญญาก็เป็นเครื่องผูกกามสังกัปปะก็เป็นเครื่องผูกอีกเหมือนกัน ดังนี้อันนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นกามสังโยชน์เป็นเครื่องผูกเครื่องร้อยรัดเราให้ติดให้เพลินอยู่พระองค์บอกว่าเมื่อกามสังโยชน์เนี่ยตั้งอยู่ไม่ได้ และเราสลัดคืนทิฏฐิที่ ปารภขันธ์ในอดีตในอนาคตได้เนี่ยก็จะเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวก ดู ปฐมฌานกับทุติยฌานนะ สมาธิสองอันเนี่ย ปิติ จะบอกต่างกันนิดหนึ่งในปฐมฌานเนี่ยบอกมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแต่พอทุติยฌานเนี่ยนะมีปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิ ดังนั้นสองอันเนี่ยจะต่างกันนิดเดียวนะเข้าถึงปิตินะอันเกิดจากวิเวกอยู่ด้วยสำคัญว่าการที่เราเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่นี่แหละสงบปราณีตเขาคิดว่าอันเนี้ยมันสงบละมันปราณีตละ มันจะคล้ายๆกับที่เวลา ที่พระเจ้าตรัสว่านั่นสงบระงับนั่นปราณีตแต่นี่เขาไปคิดแค่ว่าปฐมฌานเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แล้ว ปิติอันเกิดจากตรงเนี้ย นะ เนี่ยจะใช้คำว่าเอตังสันตัง เอตังปณีตังนะสันตังหรือสันตินะเอตังสันตังนะสันตังสันติเนี่ยนั่นสงบนั่นประณีตปณีตังประณีตเขาคิดว่าปิติอันเกิดจากวิเวกเนี่ยสงบประณีตแล้ว นะ ปิติอันเกิดจากวิเวกนั้นของเธอย่อมดับไป เพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปโทมนัสจึงเกิดขึ้น นั้นพอเราได้มาได้ปิติมาแล้วเราคิดแล้วเราก็พอใจอยู่กับอันเนี้ยเราก็โอ้โหเนี่ยสุดยอดละ พอได้มาปรากฏว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันมีความดับไปเป็นธรรมดาพอมันดับไปปุ๊บโทมนัสเกิดทุกข์ใจเกิด โทมนัสจึงเกิดขึ้น นะพอเราทุกข์ใจแล้วเราอยากได้กลับมาใหม่ไหมอยากได้อีกเราก็พยายามใช่ไหม พยายามจะเข้าไปอีกพอเราพยายามจะเข้าไปอีกโดยที่เราเนี่ยไม่ตั้งกามสัญญาเอาไว้ ดังนั้นกามสัญญาหรือกามสังโยชน์เนี่ยที่มัน กามสัญญาเป็นหนึ่งในกามสังโยชน์พอเมื่อกี้ให้ดูว่ากามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะถูกต้องไหม ดังนั้นเมื่อกามสังโยชน์เนี่ยเครื่องผูกในกามเนี่ยไม่ว่าอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะ เราก็ไม่ตั้งเอาไว้ ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวก ดังนั้นปิติอันเกิดจากวิเวกก็เกิดขึ้นอีกนะโทมนัสดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกเกิดขึ้น การที่เดี๋ยวปิติมันเกิดเดี๋ยวปิติมันดับโทมนัสมันเกิดโทมนัสมันดับอย่างเงี้ยพระองค์จึง อุปมาไว้ว่า เงาเนี่ยละที่ใดไป แดดก็แผ่ไปถึงที่นั้น นะ แดดละที่ใดไป เงาก็ปกคลุมไปถึงที่นั้นนะเปรียบเรื่องเงากับแดดอย่างเงี้ยตอนเนี้ยยังมีเงาอยู่นะ ถ้าเงาละไปแสดงว่าแดดมาแทนที่นะ ถ้าแดดหายไปแสดงว่าเงามาแทนที่เมฆอาจจะมานะ เงาก็มาแทนที่อย่างนี้ฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินั้นเป็นอย่างดี เพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตและอนาคต นะ สมณพราหมณ์สมณะหรือพราหมณ์นี้จึงเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่ ด้วยสำคัญว่าการที่เราเข้าถึงปิติอันเกิดจากวิเวกอยู่นี้แลสงบประณีตปิติอันเกิดจากวิเวกนั้นของเธอย่อมดับไป เพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปโทมนัสจึงเกิดขึ้นโทมนัสหมายถึงความทุกข์ใจทุกข์ใจเกิดละเพราะโทมนัสดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้น ดังนั้นคนที่ทำสมาธิแล้วได้ปิติอันเกิดจากวิเวกเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะดับเดี๋ยวมันจะเกิดอยู่อย่างเงี้ยนะไม่เสถียร มันไม่เสถียรมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ดังนั้นลักษณะอย่างเงี้ยพงก็จะอุปมาเหมือนกับเงากับแดดที่มันเดี๋ยวก็ล่มเดี๋ยวก็แดดส่องเดี๋ยวแดดก็หายไปเดี๋ยวเงาก็เกิดขึ้นมานะ พระองค์ตรัสว่าสิ่งนี้นั้นยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบ นั่นคือสิ่งที่เราได้เนี่ยปิติอันเกิดจากวิเวกเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง แล้วก็จัดว่ายังหยาบแต่เราเนี่ยไปคิดว่านั่นสงบระงับนั่นปราณีตนะ ซึ่งสมณพราหมณ์บางเหล่ามองว่าตรงนี้เป็นนิพพานด้วยซ้ำเห็นนะ จึงชื่อว่าหยาบและความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่ นะสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเมื่อกี้พระเจ้าบอกคือปิติ อันเกิดจากวิเวกใช่ไหมพระองค์บอกความดับมันมีอยู่เห็นนะพระองค์ไม่เรียกปิติอันเกิดจากวิเวกแล้วนะ เรียกแยกกว่านั้นคือสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง นะ มองเป็นหลักการว่าไอ้สิ่งเหล่านี้อารมณ์เหล่านี้มันมีปัจจัยคือเหตุเนี่ยปรุงแต่งขึ้นพระองค์รู้ว่าความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเนี่ยมันมีอยู่ความดับมันมี ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้น เมื่อความดับมันมีเนี่ยพระองค์ก็เห็นอุบายแล้ว นะเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งนั้นคือสลัดออกซึ่งปิติอันเกิดจากวิเวกนั่นเองเพราะมันดับไปได้ แต่นั้นเมื่อมันดับไปได้เนี่ยพระองค์กำลังค้นหาอะไรค้นหาสิ่งที่ ไม่แก่ไม่ตายแต่อันเนี้ยมันยังแก่ยังตายอยู่เลยแสดงว่าไม่ใช่ละถูกต้องไหม เนี่ยเวลาอ่านต้องวิเคราะห์ด้วยนะเพราะผู้เจ้าก็จะใช้ ศัพท์ที่ว่า ศัพท์นี้แทนศัพท์นี้ศัพท์นี้แทนศัพท์นี้อย่างเงี้ย มันซ้อนๆกันหลายอัน ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงล่วงพ้น สิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นพระองค์จึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้คืออะไรล่วงพ้นปิติอันเกิดจากวิเวก นี่ ด้วยอาการอย่างนี้อาการอย่างนี้คือการเข้าไปเห็นความดับของมัน ภิกขุทั้งหลายเพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวง เพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตเพราะสละ คืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตเพราะก้าวล่วงปีติอันเกิดจากวิเวกได้ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่ อันนี้ก็เลยมองว่า อันเนี้ยมันข้ามปิติอันเกิดจากสมาธิ โดดมาอันถัดมาเลยนะสุขอัน นิรมิตไม่อิงอามิตเนี่ยนะ ซึ่งมันถ้าเทียบอยู่มันก็อยู่ในตติยฌานฌานที่3ละ เท่ากับท่านข้ามฌาน2มาเลยเพราะฌาน2เนี่ยก็จะต้องบอกว่าวิตกวิจารดับท่านเท่ากับว่าตอนเนี้ยท่านยังไม่สนใจเรื่องวิตกวิจารท่านกำลังสนใจเรื่องของ อารมณ์เวทนาคือปีติกับสุขดังนั้นท่านจะไม่สนใจเรื่องวิตกวิจารท่านก็โดดมาว่ามาสุขอีกทีเมื่อไหร่เมื่อตรงนี้ตัวที่3นั้นท่านก็พูดข้ามตรงนี้ไปเพราะตรงนี้ก็ปิติเหมือนกันแต่นี่ปิติเกิดจากวิเวกปิติเกิดจากสมาธิ <coughs> เท่ากับว่าท่าน ข้ามตรงนี้ไปละ เพราะมองว่าจะเกิดจากวิเวกหรือสมาธิก็ตามก็เป็นปิติอีก แล้วมันก็ดับเหมือนกัน ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร นะท่านก็ข้ามมาอีกอารมณ์หนึ่งคือสุขนะ สุขอันไม่อิงอามิตร เพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกได้สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่ ด้วยสำคัญว่าการที่เราเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่นี้แลสงบปราณีต ก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สงบปราณีตอีกสุขอันปราศจากอามิตรของเธอนั้นย่อมดับไป เพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไป ปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นเพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นนะ ก็เท่ากับหล่นมาปิติอันเกิดจากวิเวกแล้วก็กลับขึ้นไปอีกนะ พระองค์ตรัสอุปมาเหมือนเดิม บอกว่า เงาละที่ใดไป แดดก็แผ่ไปถึงที่นั้น แดดละที่ใดไปเงาก็ปกคลุมไปถึงที่นั้นแม้ฉันใด เพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นเพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นฉันนั้นเหมือนกัน เดิมเทียบปิติ กับโทมนัสเป็นเงากับแดดนะ อันนี้มาเทียบ สุขอันไม่อิงอามิตรนิรามิตสุขเนี่ย กับปิติอันเกิดจากวิเวกถ้าว่าปิติอันเกิดจากวิเวกตอนนั้นเคยเป็นร่มเงาตอนนี้มาเป็นแดด นะ นะมีอะไรที่เหนือกว่าสูงกว่าละไอ้นี่ร้อนละ นะยังไม่ถือว่าร่มละ ภิกขุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินี้นั้นเป็นอย่างดี เพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตเพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกได้ สมณะพราหมณ์นี้จึงเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่ ด้วยสำคัญว่าการที่เราเข้าถึงสุขอันปราศจากอามิตรอยู่นี้แลสงบปราณีตสุขอันปราศจากอามิตรของเธอนั้นย่อมดับไปเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไป ปิติอันเกิดจากวิเวกจึงเกิดขึ้นเพราะปิติอันเกิดจากวิเวกดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้น พระองค์ตรัสอย่างไรต่อพระองค์บอกว่าสิ่งนี้นั้นยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบสุขอันเป็นนิรามิตยังชื่อว่าหยาบนะยังเป็นของปรุงแต่งอยู่อีกเห็นนะ อาศัยเหตุปัจจัยเพราะอันนี้มันดับไปเพราะอันนี้มันดับไปนี่เหตุปัจจัยอย่างนี้อันนี้จึงเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ลักษณะนี้คือการที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่นะมันมีความดับนะ ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นจึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ นั่นคือท่านเห็นความดับเห็นโทษมันนั่นเองท่านจึงไม่ติดในนิรามิตสุขนะสุขที่ไม่อิงอามิตรภิกขุทั้งหลายเพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตเพราะก้าวล่วงปิติ เพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรได้ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้จึงเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่ ลึกเข้าไปอีกแล้วลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนา การที่เราเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่นี้แลสงบประณีตตัวนี้ถ้าเทียบเคียงไปกับตัวสมาธิก็คือจตุตฌานละ นะ อทุกขมสุขเวทนาของเธอนั้นย่อมดับไป เพราะอทุกขมสุขเวทนาดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้นเพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไป อทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้นเปรียบเทียบเหมือนเดิม เงาละที่ใดไปแดดก็แผ่ไปถึงที่นั้น แดดละที่ใดไปเงาก็แผ่ปกคลุมไปถึงที่นั้น นิรามิสสุขนะเคยเป็นเหมือนเงาตอนนี้เป็นแดดอีกแล้วส่วนสิ่งที่เป็นร่มเงามาแทนก็คืออทุกขมสุขนะ ตัวอทุกขมสุขเวทนานี่ นะเข้ามาแทนที่ แม้ฉันใดเพราะอทุกขมสุขเวทนาดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้น เพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้นฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินี้นั้นเป็นอย่างดีเพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตและเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตได้เพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรได้ สมณะหรือพราหมณ์จึงเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่ ด้วยสำคัญว่าการที่เราเข้าถึงอทุกขมสุขเวทนาอยู่นี้แลสงบปราณีต อทุกขมสุขเวทนานั้นของเธอย่อมดับไป เพราะอทุกขมสุขเวทนาดับไปสุขอันปราศจากอามิตรจึงเกิดขึ้น เพราะสุขอันปราศจากอามิตรดับไปอทุกขมสุขเวทนาจึงเกิดขึ้น ดังนั้นตัวอทุกขมสุขเนี่ยก็เกิดดับเหมือนกัน สามารถดับลงมาได้ แล้วก็เกิดขึ้นใหม่ได้ เนี่ยเรากำลังเห็นอะไรเรากำลังเห็นสมุทัยกับนิโรธเกิดดับดังนั้นตัวสมาธิถึงบอกไงตัวสมาธิเองเนี่ยก็ดับไปได้แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้ พระองค์ตรัสเหมือนเดิมว่าสิ่งนี้ยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบอันนี้ยังหยาบอยู่อทุกขมสุขนี้ก็ยังหยาบความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่ ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่ เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้น จึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ เท่ากับว่าท่านก็เห็นการเกิดดับของสิ่งนี้ก็เลยก้าวล่วงพ้นสิ่งนี้ได้ หลักการเดิมพระองค์ต้องการหาที่ที่ ไม่แก่ไม่ตายแต่นี่ยังแก่ยังตายอยู่นะความแก่คือความชราความเสื่อมความไม่เที่ยงความแปรเปลี่ยนและความดับหายไป ภิกขุทั้งหลายเพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้ โดยประการทั้งปวง เพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตเพราะสละคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตเพราะก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรเพราะก้าวล่วงอทุกขมสุขเวทนาได้ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ จึงพิจารณาเห็นว่า เราเป็นผู้สงบระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทาน เพิ่มมานิดหนึ่งเห็นไหมพอถึงอทุกขมสุขปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกแล้ว ผู้นั้นรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่มีอุปทานแล้ว ฉันปล่อยวางได้หมดละ เหมือนคนไม่มีกิเลสแล้ว นะ เราเป็นผู้สงบเป็นผู้ระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทาน นิรามิสสุขยังปล่อยได้เลย สุขอันเกิดจากปิติอันเกิดจากวิเวกก็ปล่อยได้เข้าถึงอทุกขมสุขภิกขุทั้งหลายตถาคตรู้ทิฏฐินั้นเป็นอย่างดีเพราะกามสังโยชน์ตั้งอยู่ไม่ได้โดยประการทั้งปวงเพราะสลัดคืนทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตและอนาคตก้าวล่วงปิติอันเกิดจากวิเวกเพราะก้าวล่วงสุขอันปราศจากอามิตรเพราะก้าวล่วงอทุกขมสุขเวทนาได้สมณะหรือพราหมณ์นี้จึงพิจารณาเห็นว่า เราเป็นผู้สงบระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทานนี้แหละท่านผู้นี้ย่อมกล่าวยืนยันปฏิปทาที่เอื้ออำนวยให้ถึงนิพพานอย่างเดียวโดยแท้ แต่สมณะหรือพราหมณ์นี้ เมื่อยังถือมั่นทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอดีตก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่เมื่อถือมั่นทิฏฐิอันคล้อยตามขันธ์ส่วนอนาคตก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ เมื่อถือมั่นกามสังโยชน์ก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่เมื่อถือมั่นปิติ อันเกิดจากวิเวกก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ เมื่อถือมั่นสุขอันปราศจากอามิตรก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ หรือเมื่อถือมั่นอทุกขมสุขเวทนาก็ชื่อว่ายังถือมั่นอยู่ แม้ข้อที่ท่านผู้นี้พิจารณาเห็นว่า เราเป็นผู้สงบระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีอุปทานนั้น บัณฑิตเรียกอุปทานของสมณพราหมณ์นี้ ที่เขาคิดว่าเขาเป็นผู้สงบระงับไม่มีอุปทานเนี่ยแต่บัณฑิตจะรู้ว่าเนี่ยแหละคืออุปทานคือสิ่งที่เขายังยึดอยู่ สิ่งนี้นั้นยังถูกปัจจัยปรุงแต่งจึงชื่อว่าหยาบและความดับของสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็มีอยู่ ตถาคตรู้ว่าความดับนี้มีอยู่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้น จึงล่วงพ้นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายก็สันติวรบท ไม่มีบทอื่นยิ่งกว่าที่ตถาคตรู้แล้วนี้สันติวรบทในที่นี้คือ ให้ดูในบาลีก็คือ อนุตตรังสันตังวรปะทังวรังปะทังหรืออนุตตรสันติวรปะทังบทอันประเสริฐสงบนะไม่มีบทอื่นยิ่งกว่า ที่ตถาคตรู้แล้วนี้คืออะไร การที่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย นะความรู้เหตุเกิด รู้เหตุดับรู้คุณรู้โทษรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากสิ่งนั้นแหละ อันเนี้ยคือสันติวรบทอันเนี้ยก็คือสงบจริงระงับจริงนะ จากผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการตามความเป็นจริงแล้วจึงหลุดพ้นเพราะ ไม่ถือมั่นสันติวรบทที่ตถาคตรู้แล้วนี้นั้นคือความรู้เหตุเกิดเหตุดับคุณโทษและอุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากผัสสายตนะ6ประการตามความเป็นจริง แล้วจึงหลุดพ้นได้เพราะไม่ถือมั่นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้วเหล่าภิกขุนั้นมีใจต่างชื่นชม ยินดีในภาษิตของพระผู้มีพระภาคดังนี้ เนี่ยดังนั้นเวลานั่งสมาธิเนี่ยให้เราเห็นนะดับเห็นเกิดนะเห็นเกิดดับเห็นคุณเห็นโทษเห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกจากอารมณ์นั้นจากผัสสายตนะ6ประการตามความเป็นจริงเพราะว่าอาจจะได้จากการเจริญสติปัฏฐาน4ก็ได้ไง เหมือนกับที่สติปัฏฐาน4พอทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ย ก็เกิดปิติเกิดความสุขนะจิตตั้งมั่นอย่างเงี้ย ใช่ก็เลยตรัสเป็นกลางๆเอาไว้ ทีนี้ที่แยบคายอันหนึ่งก็คือตัวที่พระเจ้าบอกนี่แหละตัวเนี้ยที่เป็นความสงบระงับจริงก็คือการที่เข้าไปเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดสิ่งเนี้ยมันดับรู้วิธีดับนะ นั่นก็คือการที่ เราเนี่ยเหมือนเข้าถึงธรรมธาตุที่ดูการเกิดดับอยู่ นี่คือประโยชน์ของการเห็นเกิดดับภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายมีความคิดในเราบ้างหรือว่าสมณะโคดมแสดงธรรมเพราะเหตุแห่งจีวร เป็นไปได้ไหม ไม่ได้เพราะจะได้จีวรมาขนาดไหนพระองค์ก็ใช้ผ้าสามผืนนะพระสมณะโคดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งบิณฑบาตก็ไม่น่าใช่นะเพราะได้มาเท่าไหร่พระองค์ก็ฉันแค่บาทเดียวของพระองค์นะพระสมณะโคดมแสดงธรรมเพราะเหตุแห่งเสนาสนะพระองค์ก็มี ป่าเป็นเสนาสนะมีลุกขมูลโคนไม้เป็นเสนาสนะ อยู่บ่อยๆอยู่เป็นปกติพระสมณะโคดมแสดงธรรมเพราะเหตุแห่งภพน้อยและภพใหญ่หวังจะไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งไหม ไม่ใช่อยู่ละเพราะพระเจ้ามีแต่ปฏิเสธ และบอกว่าไม่ว่าจะภพใดๆก็ตามเหมือนมูดคูดเลย นะภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจเห็นนะ ดังนั้นไม่ได้หวังว่าแสดงธรรมมาเพื่อเป็นบุญแล้วเราจะได้ไปสู่ภพที่ดีอะไรอย่างนี้ภิกขุเหล่านั้นก็เลยตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีความคิดในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้เลยว่า พระสมณโคดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบิณฑบาตเพราะเหตุแห่งเสนาสนะ หรือเพราะเหตุแห่งภพน้อยและภพใหญ่ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายได้ยินว่าเธอทั้งหลายไม่มีความคิดในเราอย่างนี้เลยว่าพระสมณโคดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งธรรมะเพราะเหตุแห่งบิณฑบาตเพราะเหตุแห่งเสนาสนะ หรือพระสมณโคดมแสดงธรรมะเพราะเหตุแห่งปัจจัย ภพน้อยและภพใหญ่ด้วยอาการอย่างนี้ถ้าเช่นนั้นเธอทั้งหลายมีความคิดอย่างไรในเราเล่า ก็ตอบว่า ข้าพระองค์มีความคิดในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงมีความเอ็นดู ใช่เพราะท่านเอ็นดูไง นั้นเมื่อถ้าท่านไม่ได้แสดงธรรมเพื่อจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชอ่ะแล้วท่านแสดงธรรมเพื่ออะไร นี่ก็ถามตรงๆเลยแต่คิดยังไงสาวกก็ตอบว่าเนี่ยพอคิดว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงมีความเอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความอนุเคราะห์จึงทรงแสดงธรรมพระพุทธเจ้าค่ะเห็นนะ ก็คือเพื่ออนุเคราะห์เพื่อความเอ็นดูเพราะความเอ็นดูเพราะความอนุเคราะห์ล้วนๆเลย ก็เลยแสดงธรรม ภิกขุทั้งหลายได้ยินว่าเธอทั้งหลายมีความคิดอย่างนี้ในเราว่า พระผู้มีพระภาคทรงมีความเอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความอนุเคราะห์จึงทรงแสดงธรรมะ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นธรรมเหล่าใดที่เราแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายในที่นี้ด้วยความรู้อันยิ่งคือสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเธอทั้งหมดพึงเป็นผู้สามัคคีกันร่วมใจกัน ไม่วิวาทกันตั้งใจศึกษาในธรรมะเหล่านั้นแต่เมื่อเธอทั้งหลายสามัคคีกันร่วมใจกันไม่วิวาทกันศึกษาอยู่ จะพึงมีภิกขุสองพวกมีวาทะต่างกันใน อภิธรรมนี้บ้างไหมนะเราไปดู45ลงใช้คำว่า อภิธรรมเม อภิธรรมเมนานาวาโท นานาวาทะ นะ อภิธรรมเมนานาวาทะจะมีวาทะต่างๆบ้างหรือไม่ใน ธรรมะที่เป็นอภิธรรม นะดังนั้นธรรมะที่เป็นอภิธรรมของพระผู้มีพระภาคคืออะไร คืออะไรพระองค์บอกเมื่อกี้เองคือสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเราเอา4บวก4บวก4บวก5บวก5ของอินทรีย์บวก5ของพละบวก7ของโพชฌงค์ บวก8ของมรรคมีองค์8จะได้37พอดี จึงเรียกว่าโพธิปักขิยธรรม37